สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วนะกับคลิปของปุ๋ยที่ไม่ได้ทำมาแบบยาวนานมากเป็นแบบหลายๆเดือนมากปุ๋ยจะมาอัปเดตชีวิตของปุ๋ยนะตอนนี้นะคะหลังจากที่ปุ๋ยได้ทำการผ่าตัดมดลูกผ่านมาแล้วประมาณ6เดือนนะคะตอนนี้นะคะเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่มีแล้วสำหรับในการผ่ามดลูกในครั้งนี้นะคะ แต่มันก็จะมีบ้างคือเอฟเฟกต์จากการที่แบบปวดท้องหรือปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย คือปวดท้องไม่ได้แบบว่าปวดท้องแบบทรมานทุรนทุรายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ คือการปวดท้องของปุ๋ยนะครั้งนี้ก็ค่ะ ก็เป็นการปวด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินทานอาหารได้แบบ ไม่อาจจะรสไม่รสจัดมาก แล้วก็ปุ๋ยไม่สามารถที่จะทานพวกอะไรที่เป็นไฟเบอร์เหมือนแต่ก่อนได้แล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนกระเพาะอาหารหรือลำไส้ของปุ๋ยมันรู้สึกมันบอบบางมาก มันไม่สามารถที่จะรับแบบพวกไฟเบอร์ เคยกินไฟเบอร์ตัวหนึ่งนะคะ แล้วมันทำให้แบบมันบีบลำไส้ มันบีบกระเพาะ มันบีบทุกๆอย่าง มันทรมานมาก ปุ๋ยก็เลยแบบ ไม่แตะต้องไม่ทานมันเลย เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ ตัวเองเป็นคนที่ระบบขับถ่ายค่อนข้างที่จะดีมาก บางวัน 2-3 ครั้งต่อวันเนี่ยนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่แบบมัน แบบไปที่แปลกๆ ไปสถานที่แปลกๆ มันก็จะมีบ้างที่แบบไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มี การขับถ่ายหรือท้องอืดนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อมาที่เกิดปัญหาแล้วตอนนี้ก็คือก็จะเป็นการปวดหลังนะคะ ซึ่งตอนนี้ปุ๋ยรู้สึกปวดหลังค่อนข้างที่จะแบบ หนักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นคอหลังคอบ่าไหล่นะคะ เนี่ยค่ะเป็นจุดที่ปุ๋ยเพิ่งไปทำการกายภาพมาเป็นการครอบแก้วแล้วก็เป็นการฝังเข็มนะคะ แล้วปุ๋ยก็ได้มีการจัดกระดูกทุกๆสัปดาห์นะคะ ตอนนี้มันก็ดีขึ้นไหม มันก็ดีขึ้นแต่ไม่ได้มาก มันก็ยังปวดรวดร้าวอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ มันก็ทำให้ปุ๋ยแบบ การนอนหลับของมันมีผลกระทบต่อการนอนหลับของปุ๋ยณตอนนี้นะคะ ปุ๋ยไม่สามารถที่จะนอนได้เหมือนคนอื่นปกติในบางครั้ง เพราะปุ๋ยนอนไม่หลับ เพราะปุ๋ยแบบต้องมาต่อสู้กับอาการปวดหลังอยู่ทุกวันทุกคืนที่มันกวนใจแบบตอนนี้ แต่เมื่อไหร่ที่ปุ๋ยทำการกายภาพหรือไปจัดกระดูกอะไรต่างๆ มันทำให้ร่างกายของปุ๋ยมันปรับตัวได้ดีขึ้น อาจจะเป็นแบบการนอนที่เร็วยิ่งขึ้นจากแต่ก่อนนะคะ ปุ๋ยนอนแบบเกือบเช้า เพราะมันนอนไม่หลับจริงๆ บางวันก็นอนได้แค่3ชั่วโมง อย่างเมื่อวานนี้นะคะ ก็การนอนหลับมันก็ดีขึ้น ก็สามารถนอนได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็นอนอิ่ม ไม่มีการง่วงนอนระหว่างวันประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือคอปุ๋ยก็มีปัญหากับหลังล่าง คือมันก็ทรมานอยู่นะคะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้แบบ 100% มันต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ใช่ว่าแบบวันนี้คุณทำแล้วมันจะหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อัปเดตชีวิตของปุ๋ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ และช่วงเดือนมกรานะคะ ปุ๋ยได้รับเชื้อโควิด -19 นะคะ ก็ไปเที่ยวกลับมา ก็มีการติดโควิดนะคะ มาจากที่ภูเก็ต นะคะ แล้วก็ หลังจากที่ ได้รับเชื้อมา เอฟเฟกต์มันก็มีแบบตาแดง ผมร่วง การนอนหลับที่แย่กว่าเดิม มันก็แต่ตอนนี้ถามว่ามันดีขึ้นไหม ตอนนี้ปุ๋ยก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้แบบ มีปัญหาอะไรที่แบบ แย่ขนาดนั้นน่ะ มันก็ยังใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ ชีวิตตอนนี้ของปุ๋ยก็ได้ทำงานออนไลน์ที่ห้องตัวเอง ก็คือเป็นงานเหมือน work from home อะค่ะ ชีวิตของปุ๋ยก็กลับมาพยายามที่จะกลับมาออกกำลังกายให้ได้ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่นอนหลับ ไม่นอนดึกจนเกินไป แล้วก็ ที่สำคัญ พยายาม ไม่ขี้เกียจ ไม่แตะโซเชียลมากเกินไป ทุกวันนี้เหมือนปุ๋ยรู้สึกว่ามือปุ๋ยอ่ะมันมีปัญหาไปแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าปุ๋ยอ่ะจับ โทรศัพท์แทบจะทั้งวัน คือเราคุ้นชินกับการที่ใช้งานบนมือถือในการทำงานทุกๆอย่าง ทั้งๆที่เรามีโน้ตบุ๊ก เรามี iPad ซึ่งมันสามารถทำงานได้ แต่เราก็ยังแบบไปทำงานแบบ บนมือถืออยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบมีปัญหาบ้างนะคะ แต่มันก็ไม่ได้กระทบอะไรมาก ก็พยายามที่จะห่างโซเชียลให้หมดนะคะ แล้วก็ จะพยายามกลับมาทำคลิปบ่อยๆนะคะ แล้วก็ ชีวิตหลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ ปุ๋ยก็จะมาอัปเดตชีวิตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่สอบถามเกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันที่ปุ๋ยเคยทำคลิปเมื่อก่อนหน้านี้ลงนะคะ เป็นคลิปแอปฉับไวนะคะ หลายเพื่อนๆหลายคนก็จะสอบถามคอมเมนต์อะไรมาเยอะๆมาก บางครั้งปุ๋ยอ่านหมดนะ แต่ปุ๋ยไม่สามารถที่จะตอบได้ทุกคน ปุ๋ยจะมาตอบคำถามวันนี้ให้หมดเลย คือ แอปที่ปุ๋ยใช้เป็นแอปฉับไว ไม่มีแอปอย่างอื่นนะคะ แอปอย่างอื่นปุ๋ยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่แอปที่ปุ๋ยโดนมาก็คือแอปกู้เงินฉับไวนะคะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ตัว E สีน้ำเงินนะคะ ลองไปหาดู แต่อย่าเผลอหลงเข้าไปกดเหมือนปุ๋ยนะคะไม่ใช่ว่าด้วยความที่ไม่รู้หรืออะไร ด้วยความที่อยากรู้ว่ามันกู้ได้จริงๆหรอ อะไรอย่างนี้เราก็ไปแค่สมัครไว้ยังไม่ได้ของยื่นกู้อะไร ก็มีเงินเข้ามา คือปุ๋ยเคยอธิบายไปหลายๆคลิปใน TikTok ด้วยใน YouTube ช่อง ใน EP ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้นะคะ ปุ๋ยก็ไม่มีใครโทรตามปุ๋ยแล้ว เป็นระยะประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วนะคะ ไม่มีใครโทรตามนะคะ สิ่งแรกที่ปุ๋ยทำ 1ต้องมีสติ 2ในช่วงที่ปุ๋ย เผชิญปัญหาตอนนั้นนะคะ ปุ๋ยได้ไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อ ซึ่งตำรวจรับแจ้งความแล้วก็มีทนายคือเขาช่วยปุ๋ยได้ดีมากทำให้แบบปุ๋ยมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น และหลังจากนั้น step ที่2ที่ปุ๋ยทำ เขาก็มีการโทรเข้ามาหาปุ๋ยแหละ ปุ๋ยก็รับสายก็คุยปกติ หลังจากนั้นปุ๋ยก็ทำการล้างเครื่อง reset format ทุกอย่าง ย้ายข้อมูลทุกอย่างเข้าคอมพิวเตอร์ รูปสำคัญ เอกสารสำคัญเข้าคอมพิวเตอร์หมด แล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีใครโทรหาคนรอบข้าง โทรหาปุ๋ยอีกเลย จนณปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครโทรเข้ามานะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลหรือไม่ต้องจิตตกอะไร เพราะว่าแอปนี้มันไม่สามารถทำอะไรเราได้ มันเป็นแอปผิดกฎหมายและเป็นแอปฟอกเงินของประเทศจีนนะคะ อันนี้ย้ำหนึ่งนะคะ ย้ำเลยนะคะว่าเป็นแอปฟอกเงินของประเทศจีนนะคะ เขาก็จะโทรหาเราทวงเราสักพักหนึ่งสักพักเขาก็จะหายไปเอง ซึ่งเคสของปุ๋ยนะคะ เขาตามปุ๋ยอยู่แค่ 2-3 วัน หลังจากที่ปุ๋ยทำการ format เครื่องทุกอย่าง เขาก็ไม่มีการตามอะไรปุ๋ยอีกแล้วจนทุกวันนี้ก็ไม่มีใครโทรตามนะคะ หลายคนจิตตกกังวลไม่ต้องจิตตกไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรไม่ต้องเครียด บางคนถึงกับแบบ โอนเงินไปแล้ว แต่มันก็ยังโอนเข้ามาอีก แนะนำว่าไม่ต้องโอนกลับนะคะ ถ้าเขาโอนเข้ามาอีก เพราะมันไม่ใช่ความผิดของเรา เราไม่ได้ที่จะแบบ กู้อะไรอีกแล้ว เราคืนเงินไปแล้วก็คือจบ และเก็บสลิปที่โอนเงินคืนไปอะไว้นะคะ บางเคสตำรวจก็ไม่ได้รับแจ้งความ อันนี้ปุ๋ยเข้าใจนะคะ แต่ว่าปุ๋ยก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้มาก ปุ๋ยสามารถให้คำปรึกษาได้ สามารถพูดคุยให้แบบว่า มีความรู้สึกดีๆขึ้นได้นะคะ บางคนถ้าปุ๋ยไม่ได้ตอบปุ๋ยต้องขออภัยจริงๆด้วยนะคะ แล้วมีเคสกรณีที่แบบว่า อยากที่จะบิด ตั้งใจกู้อยากที่จะบิด อันนี้ปุ๋ยไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตั้งใจที่จะบิดตั้งใจที่จะแบบกู้มานะคะ คือ คุณต้องยอมรับและทำใจนะคะ บางคนถึงกับจะต้องปิด บัญชีเพื่อพวกมัน ปุ๋ยแนะนำว่าไม่ต้องค่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปปิดเพื่อพวกมัน เราไม่ได้ผิดนะคะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจ เราคืนเงินเราก็จบ แล้วก็เก็บสลิปตัวนั้นไว้นะคะ คือสิ่งที่ปุ๋ยอยากจะบอกทุกคนนะคะทำอะไรให้มีสติให้ระมัดระวังมากขึ้น ดูคลิปปุ๋ยบ่อยๆ มันจะทำให้เตือนสติมากขึ้น ไม่ต้องเข้าไปยุ่งอีกแล้ว ลบแอปออกล้างเครื่องออกแล้วก็ไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรมาอีกแล้วนะคะ ถามว่าหลังจากนี้มันจะโทรหาคนรอบข้างไหม โทรแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดไม่มีการ format อะไรอย่างเงี้ย ให้ไปบอกคนรอบข้างไว้ว่าเราโดนแฮกข้อมูล หรือ ให้แจ้งกับญาติพี่น้องหรือคนรู้จักใน list รายชื่อเบอร์นะคะบอกไว้ว่าไม่รู้จักเรา มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ไม่มีการขู่มาที่บ้านนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แล้วก็ มันมีคำถามเยอะเยอะมากๆเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มัน ถ้าปุ๋ยรวบรวมคำถามทุกอย่างได้แล้ว เดี๋ยวปุ๋ยจะพยายามเอามาตอบในคลิปนี้ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok แล้วกันนะคะ ใครที่ปุ๋ยไม่ได้ตอบปุ๋ยต้องขอโทษจริงๆ บางครั้งคือแบบมันเยอะจนปุ๋ยไม่สามารถที่จะตอบได้หมด คือเครื่องมันรวนเอาจริงๆ นะคะ แล้วก็ ถ้าใคร รู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกกังวล ก็ทำตามที่ปุ๋ยบอกนั่นแหละ แต่ถ้าใครทำแล้ว ในกรณีที่แบบว่าเราล้างเครื่องแล้วเขายังโทรมาอีกอันนี้ปุ๋ยไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าของปุ๋ยไม่ได้เจอเคสแบบนั้นของปุ๋ยเจอเคสที่แบบว่าเขาไม่ได้โทรตามแล้วนะคะ ไม่ได้โทรตามจริง ๆ ไม่มีใครโทรเข้ามาเลย ก็วันนี้ปุ๋ยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวปุ๋ยจะมาอัปเดตอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ